ก็ สวัสดีครับผม <coughs> จากนี้ไปนี่เดี๋ยวเราจะ ทำการเล่นเกม ในชั้นของเรียกว่า VIP Class นะครับผมเป็นห้องเพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในห้องนะครับผม ก็จะปรากฏขึ้นมาว่า ใน รางวัลชนะเลิศเนี่ย เพชรจะได้ถึง30อัน ส่วนรางวัลการเข้าร่วมเนี่ยจะได้ทอง 1,000 บวกกับลูกบาศก์ไม้ขึ้นไปนะผม ก็จะมีบอกให้เป็นที่ไทยกระสมเลือก เดี๋ยวเราเลือกเป็นประเทศไทยแล้วกันนะผม เพราะเล่นง่ายกว่า อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็จะเข้าเรียกว่าใน เรียกว่าอะไรนะ โหมดเพชร ก็จะมีบอกว่ารางวัลชนะเลิศเนี่ย30เพชร30นะครับผม อย่างข้อที่1เขาจะบอกว่าโหมดทุกเกมอันนี้ไม่เห็นหรอโหมดทุกเกมไอ้โหมดเกมที่คุณสามารถสนุกไปกับการเล่นเกมเนี่ย อีกทั้งยังได้รับเพชรด้วย อันนี้คือข้อที่1บอกโหมดเกมที่คุณสามารถสนุกไปกับ การเล่นเกมแล้วก็อีกทั้งยังได้รับเพชรด้วยอย่างข้อที่2ก็จะบอกไว้ว่า เป็นการเล่นเกมแบบ1ต่อ1นะครับผม และจะจับคู่ กับฝ่ายตรงข้ามโดยอัตโนมัติ อย่างข้อที่3ก็จะบอกว่า คุณจะได้รับทองและคะแนนของขวัญเพียงแค่คุณเข้าร่วมเล่นเกมนะครับผม อย่างนี้ผมก็เปลี่ยนเข้าไปได้เลยนะผม อันนี้เป็นการจับคู่นะผม ก็เขาจะมีวิธีการส่งใบ cover อะไรก็ตามที่เขาบอกมา ก็กำลังหาคนเล่นอยู่นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ก็เราได้เป็นคนสอนผมเดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่า <laughs> จะยังไงนะจะลองเล่นดูนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นดูลองเล่นดู
สาม
ก็ไปก่อนนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ก็โอเคเข้าไปละแล้วก็ไปมั่ง
ห้า
ไป5นะครับผม ก็ลองเล่นดู ก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย
Double สอง
แต่ก็จะขอลองเล่นดูนะผมว่าเป็นยังไงเอ่ย
เจ๋งอ่ะ สี่
ก็อาจจะเล่นช้าหน่อยต้องรอ
ตาฉันแล้ว
ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับของการเล่นครั้งแรก
หก
ก็พยายามบอกว่าอย่าไปโดนเมืองเขาถือว่าใช้ได้แล้วกัน <laughs> จริงๆก็ไม่รู้ทำไงเดี๋ยวก็ลองเล่นไปก่อน
ห้า
ก็ยึดเกาะไปสัก 2-3 เกาะละ
ตาฉันแล้ว
เรายังไม่ได้เกาะเลย เดี๋ยวเราลองเหวี่ยงดูนะครับผมเผื่อจะได้มั่ง
เก้า
ก็ยังไม่ได้นะผมไม่เป็นไรเดินต่อ
เสี่ยงดวง
เราก็เลือกเอาที่แพงสุดก่อน
จัดงานเอ็กซ์โป
<laughs> เพราะว่าเราก็ไม่รู้ทำยังไง เราอยากจะให้เมืองดีๆไปเลย
5
ลูกของเราเองเกาะนะผมแต่เราต้องพยายามหน่อย
ตาฉันแล้ว5
เราได้เกาะละไม่เป็นไรละปลอดภัยไว้รอบหนึ่งละดักทางเขาไว้เฉย
9
ก็เสี่ยงดวงกันไป
เสี่ยงดวง
เปิดงานเอ็กซ์โปมาแย่งของเราไป
ตาฉันแล้วงานเอ็กซ์โป
มาเดินต่อ
double 2
ก็อยู่ภูเก็ตไปก่อนแค่2หลัง
ตาฉันแล้ว
เดินต่อนะครับผมไปเรื่อยไม่ต้องรีบ
9
ตื่นเต้นนิดหน่อยเราได้เกาะช้างโอ้โห เล่นแล้วตื่นเต้นจังเลย
7
ก็กับเมืองเขานะผมก็ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
เราก็ทอยเมืองเราไป
6
ก็ได้ victory 1อันละ ไปสิครับ โอ้สัญญาณ เน็ตหลุดครับเน็ตหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อขึ้นมาแล้ว โอ้เน็ตหลุด สัญญาณไม่ค่อยดีครับผมเดี๋ยวต้องถอยหลังไปนิดนึง ที่นี่เน็ตค่อนข้างจะเรียกว่าแย่หน่อยนึง โอเคไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่แล้วกันนะผม รอหน่อย เดี๋ยวอาจจะทำการย้ายที่ดูไหมเผื่อจะดี กำลังเล่นอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับผมย้ายไม่ได้เลย โอ้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ มาสิครับมาสิครับ เดี๋ยวพยายามเลื่อนนะครับผมพยายามเลื่อนหน่อย เน็ตไม่มา สงสัยต้องย้ายที่แป๊บหนึ่งหรือเปล่าเอ่ย ว่าตั้งดีแล้วนะ โอเคมาละ เป็นไงต่อไปเอ่ยไม่เห็นละ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ
double 6
โอ้ตายแล้วเราก็ไม่รู้
ตาฉันแล้ว
ไปถึงไหนเรางงหมดแล้วเนี่ยกลับมาแล้ว ก็ทอยเราต่อกัน
5
ไปแลนด์มาร์กแล้วงงเขาเลย เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
5
อย่าเน็ตหลุดแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
ก็พยายามทำให้ดีแล้วกันทอยไปก่อน
8
โอ้ย
เสี่ยงดวง
ลดค่าผ่านทาง
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
เราก็ต้องเอาเมืองที่หนักๆก่อน เขาสร้างมา3แนวผมตายเมื่อกี้ไม่ทันมองเกิดอะไรขึ้น แย่เลย เสียดาย
6
กำลังเล่นดีๆอยู่แท้ๆเลย
เสี่ยงดวง
อ๋อเขาดูสิครับโอ้โหเราแย่เลยอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เราคงต้องเหวี่ยงไปเปล่าลุง
9
ก็โอเคเนาะก็ไปทาบทามเมืองเขาก่อนเดี๋ยวเพิ่งทำอะไร <laughs> โอ้ยไม่น่าเลย ก็มาคูณ2ของเราด้วย
ตาฉันแล้ว
เล่นแบบทีละ10 ล้านไม่เคยเล่นนะครับผมก็อันตรายนิดหน่อย
9
ก็ไปช่องที่รูเล็ตนะ
สล็อต
เสียดายเมื่อกี้นะไม่ทันแต่ก็ได้ land ได้ victory หนึ่งอันก็โอเคนะเดี๋ยวลองดู โอ้เกิดเน็ตหลุดพอดี
ที่โหลโดน
เขาที่โหล ยังทำไงต่อไปนะผมก็เดี๋ยวดูไป เขาได้ไป2 จุดเลยผมไม่ทันระวังเมื่อกี้เน็ตหลุดเสียดายมากสาดตั้งสัญญาณซะดีใช่ไหมสัญญาณขึ้นมาดีแล้ว เสียดาย
7
เฮ้ยสิครับเขาได้ไปแล้วไอเราก็ไม่ทันระวัง
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราแตะเอ้ยเผลอ
6
ไม่ไปยังไม่โดน กดผิด <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปก่อน
11
เอ้ยสาตั้งลำซะดีไม่น่าโดน
ตาฉันแล้ว 9
โอเคได้ละ ก็พยายามตั้งลำไปก่อน อันตรายมาก ขอให้โดนเมืองเราเถอะ
3
ไม่โดนอ๋อโดน ก็ขายเมืองแล้วผม
ตาฉันแล้ว
โอเค ก็ตาเราละเราก็เหวี่ยงซะหน่อยนึงกันโดนเนาะ
6
โดนไปแล้วครับ6 คูณ 6เลย
ไม่นะ
ก็ไม่เป็นไร เดินต่อ เราเหวี่ยงไม่ค่อยดีเนาะ เสียดายเมื่อกี้ที่ว่าพลาดไปหน่อย
3
เขาเที่ยวทางรถไฟแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอ้เขาจะชนะแล้วมั้งเดี๋ยวเราต้องพยายามทาบทามเมืองอีกเมืองหนึ่ง
Double 8
เงินเราน้อยมาก สงสัยต้อง ตัวเงินกู้นะ มา100
ไม่แล้ว
เมื่อกี้เสียดายครับผมไม่ทันได้มองก็ผิดบังไปหน่อยนึง ก็ไม่รู้แพ้หรือเปล่า
Double 6
ชนะไอ้เอ่ย ยังเนาะ
ตาฉันแล้ว
ขาดอยู่เมืองนึงแต่เงินเราน้อยมากเลยเนี่ยเราจะไปยังไงเอ่ย เอาอย่างเล็กๆดูได้ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้
8
โดนคูณ2อีกเอ้า
ไม่นะ
ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะทำไงต่อไป แย่เลยครับผมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้คือเสียดายอยู่เรื่องหนึ่งที่ว่าเน็ตไม่น่าหลุด
7
เราก็ ภาวนาให้เขา โดนแลนด์มาร์กเรา
จัดงานเอ็กซ์โป
ให้โดนเอ็กซ์โปของเรา
6
โอเคได้แล้ว1อัน
เย้
เงินเพิ่มแล้วผมไม่เป็นไร
คือเมืองถูกตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เสียดายอยู่เมื่อกี้นะไม่น่าเลยเน็ตหลุดไป จะผ่านไม่เอ่ย
7
เฉียวฉิวเฉียดครับผมไม่เป็นไร ก็ยังทาบทามเมืองเขาอยู่ยังทำอะไรไม่ได้
5ตาฉันแล้ว
สองแล้ว แต่เขาไม่มีเงินอ๋อเรามีเงิน ไม่เป็นไร
10
สู้ไป เราสีน้ำเงินเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมก็นึกว่าเราสีแดง <laughs> จำเพียว
double 4 สล็อต
ขอให้เขาเหยียบถูกเมืองเราก็แค่นั้นคือใช้ได้แล้วผม ยีเน็ตหลุดไปโอ้เสียดายมาก
โดนทุกคน
อ๋อไปถอยหลังทำไม
5
ก็โดนหนึ่งคนแล้วผมเรียบร้อย ขายเมืองละ
ตาฉันแล้ว
เบาๆเนาะอย่าแรง
double 2
โอเคสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้ว
เบาๆแล้วกันเนาะอย่าแรง
6
ก็ได้สร้างเต็มๆเมืองละ เฮ้ย แนวเขาอันตรายเหมือนกัน โดน
5
ไม่โดนเนาะ
ว้าว ชนะแล้ว ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเบาๆเนาะอย่าแรง
double 4
ก็ได้เมืองขอเกาะ
ตาฉันแล้ว
เบาๆเบาๆอย่าแรง
double 2
ก็สร้างให้เต็ม
ตาฉันแล้ว
ทำไมต้อง double ด้วยเนาะไม่เข้าใจ
4
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
ไม่นะ
แล้วเราสร้าง
ยึดเมืองได้แล้ว
โอ้เราชนะครับผมโอ้โห โอ้โห ไอ้ยา เหลือเชื่อจริงๆครับผม เอ้าได้ทองแค่100ก็ยังดีไม่เป็นไร ไม่แพ้เขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวดูรางวัลกันว่าเขาให้อะไรเราในรอบของเพชรนะผม ก็ได้มา5เพชรละของการทำเลเวลได้หนึ่งอัน แล้วก็ยังได้เพชรถึง30เม็ดจากการเล่นเกมนะครับผมโอ้โหถือว่าโชคดีมากครับผม แล้วก็ยังได้ลูกบาศก์เงินโอ้โห อันนี้ทีมงานส่งมาให้โดยเฉพาะเลยครับผมก็จากการเล่นของห้อง VIP นะครับผมตื่นเต้นมากเลยครับเสียงนี่บรรยายแบบตื่นมากเลย ก็ได้เพชรได้ทองกันเป็นล้นอลัมอลากันครับผม ก็ได้มา165,813โอ้ my god ได้เพชรมาถึง208แล้วครับผม ดีใจสุดๆเลยครับผมเดี๋ยวไปดูลูกบาศก์ครับผม ก็ลูกบาศก์นี่เขาให้มาเดี๋ยวเราทำการหมุนเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวให้ดูว่า ไอ้ที่เขาลูกบาศก์เพชรเงินเนี่ยเขา ไอ้ลูกบาศก์เงินของผมเขาจะให้อะไรเรา ผมมีลูกบาศก์ทองหมุนอยู่แล้วเดี๋ยวก็หมุนกันอันนี้ลูกบาศก์ไม้ที่ได้จากการสุ่มจับเมื่อกี้หรือเปล่านะจำไม่ได้ไม่แน่ใจหรือไม่ใช่นะ ก็หมุนไปตามระเบียบนะผมเดี๋ยวขอจบการเล่นเกมแบบนี้ครับตื่นเต้นมากเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ